โอเคครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่อง Thawichok Th นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้ลิงก์ตัดต่อที่ทุกคนแบบว่าพี่ครับมันใช้ยังไงสอนใช้นะครับ ได้ครับผมเราจะมาสอนใช้กันนะฮะ ขั้นแรกเนี่ยเข้าไปตรง YouTube ก่อนนะครับผมเราต้องเข้าไปที่ YouTube ก่อนนะ นี่นะครับ นี่นะครับผมการใช้งานสมมติว่าจะเอาลิงก์นี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับเอากดตรงนี้นะฮะ โอเคครับพอก่อนนะกดตรงนี้นะครับ กดตรงลิงก์นี้นะที่ผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับผมในช่องผมเองอะ พอเรากดมาที่ลิงก์แล้วนะครับ มันก็จะเข้าหน้าโหลดของมันเลยนี่ ก็จะโหลดปุ๊บ เรากดนำเข้านะครับ รอ พอครบ100ปุ๊บมันก็จะเข้าไปเลยนะฮะ เรามีเพลงอยู่แล้วนั้นเราไม่ต้องห่วง เรามีเพลงมันอยู่แล้ว มันก็จะได้ยินนะฮะ พอก่อนมันแหลกๆนะครับผม ถ้าสมมติเรายังไม่เห็นหรืออะไรก็ตามไปนะครับผมวิธีใส่ลิงก์ง่ายๆครับกดตรงนี้ เห็นไหมครับกดมาสีและแถบนะสีและแถบตรงนี้นะครับสีและแถบตรงนี้ เฮ้ยเราก็หารูปที่เราชอบนะครับผมสมมติว่าผมชอบรูปนี้อ่ะ มันเข้า แต่ภาพมันจะดูยืดๆนะ มันจะดูยืดหน่อย นะครับ สีและสีเติมนะครับผมไม่ใช่สีและแถบนะผมพูดขออภัยด้วยนะครับผมสีและสีเติมนะ แล้วก็แค่นี้นะครับผมก็เสร็จแล้วในการใช้ลิงก์นะฮะ ใส่รูปตามปกติได้เลยครับผมรูปนี้ก็ใส่ด้วยนะครับสำหรับแบบมันซับซ้อนอะไรเนี่ยก็ใส่รูปนี้ด้วยนะครับ จะได้พลาดนะครับผม ก็เลือกรูปไปที่ที่เราชอบนะฮะ ก็ใส่ เห็นไหมถ้าเราใส่มันก็ใส่ได้นะรูปอะเราชอบรูปไหนเราก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเป็นบางช่วงนะครับ เพราะว่าไม่ใส่ให้หมดนะใส่ให้หมดนี่คือทุกคนไปทำเองแล้วกันเพราะว่า อะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่อยากใส่มันเยอะเพราะมันจะนานนะครับคลิปมันจะนานถูกใจคลิปมัน สั้นแล้วพอเข้าใจเนื้อความของมันแค่นั้นเองนี่ ก็ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมีคลิปหนึ่งแบบนี้เหมือนกัน เนี่ย ผมใช้อยู่ตรงเนี่ยเห็นไหม แต่เดี๋ยวเป็นรูปไฟที่น้องที่ผมแต่ให้น้องผมนะ มันก็ได้แล้ว พอเสร็จมันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเท่มาก แค่นี้นะ การใส่ลิงก์การสอนใส่ไม่ยากครับแค่ทุกคนหาลิงก์มา กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมแจกในคลิปของผมนะครับแล้วกดเข้าไปนะฮะ เมื่อจะได้ลิงก์ที่ทุกคนต้องการแล้วนะครับผมก็จบแล้วนะสำหรับคลิปสอนใส่ลิงก์นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ